แล้วฮะอาจารย์คิดเห็นยังไงว่าส้มแดงน้ำเดียวกันเนื้อเดียวกัน
ครับผม ครับ ฮะ
ดี เอ็น เอ เดียวกันแล้วนี่เติมประเด็นฮะคุณทักษิณจะไม่ยอมเป็นฝ่ายค้าน
ฮะ ครับผม อ๋อแน่นอนนายใหญ่ไม่มียอมเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วไม่งั้นวันนี้จะยุบสภายุบสภายุบสภาตั้งแต่เช้าเหรอ
อืม
ผมก็ถึงบอกนะบอกว่า ไม่ต้องไปสนใจว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรยุบตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ อืม
ผมคิดว่าคุณลิซ่าก็รู้เหมือนกับผมเนี่ยว่าวันนี้เวลาราชการอยู่นะครับยังไม่หมดสี่โมงครึ่งครับ
แปลว่าอะไรฮะ
ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเลยครับอย่าช้าฮะทำเลย
กลางคืนก็ได้อาจารย์กลาง
อืม
ถูกไม่มีความจำเป็นจริงๆนะทำตั้งแต่เมื่อคืนก็ทำได้
คืนก็ได้
ครับ
แล้วผมเห็นด้วยนะกับที่ลิซ่าพูดบอกว่าอย่าเอาสีส้มมาเป็นเงื่อนไขเพราะวันนี้เนี่ยไอ้ที่ยุบสภายุบสภายุบสภาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับแบบจังหวะแรปเนี่ย ทุกคนพูดอย่างเดียวฝั่งสีแดงพูดอย่างเดียวว่ารอฟังประชาชนผมก็ต้องเอามาพูดกับคุณผู้ชมว่าประชาชนพรรคนี้ขอโทษนะไม่เกี่ยวอะไรเลยกับเรื่องยุบสภา
ครับ
แน่ใจว่ายุบได้เพราะมีมติครม.อยู่แล้วยุบเลยอันนี้ผมเชียร์สายแดงเต็มที่ยุบเลย
อาจารย์นิดเดียวนิดเดียวแล้วในมุมอาจารย์คิดว่ายุบสภาได้ไหมอำนาจของคุณภูมิธรรมตอนนี้
ครับ ครับ เอ้าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมเชื่อว่าเขายุบได้ไหม
ครับ
มันมีมติครม.ของเขาเองอยู่แล้วว่าเขายุบได้
อื
เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงบอกว่าเลิกจับพวกลิซ่าเป็นตัวประกัน
ม ครับ
เพราะจับลิซ่าไปปาดคอเป็นตัวประกันต่อให้ลิซ่าเนี่ยนะครับคุณฆ่าตัวประกันสีส้มตายเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยุบสภา
อืม
เพราะคุณต้องการยุบสภาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะถ้าคุณไม่ต้องการยุบสภาคุณก็ต้องเอาชัยเกษมไปเพราะชัยเกษมจะได้ไปตอบคำถามลิซ่าได้ว่าตกลงสสรของพวกคุณน่ะจะมาจากเลือกตั้งหรือเปล่าอ้าวอันนี้ผมเอาจากคำพูดลิซ่านะ
ครับ อืม ครับ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยปีกสีน้ำเงินเนี่ยอ้าวเมื่อกี้ลิซ่าเขาถามแล้ว
ครับ
คุณก็ไปตอบคำถามเขาซะผมคิดว่าเรื่องนี้มันตรงไปตรงมากันได้
อืม